สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวแลบโรงพยาบาลสุรินทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการ Lab Icon ในตอน Lab Hall of Fame นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะ ไปพบกับ บุคคล Lab Icon อีกท่านหนึ่งนะครับของงานคลังเลือด โรงพยาบาลสุรินทร์นะครับจะเป็นใครเดี๋ยว ติดตามผมมานะครับ พี่สมพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และขณะนี้นะครับ เราก็อยู่กับ พี่สมพงศ์ รุกขชาตินะครับ สวัสดีพี่สมพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ภูมิลำเนาพี่สมพงศ์เป็นคนที่ไหนครับ
ผมเป็นคน อ่าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อืม ก็คือเกิดเกิดที่นางรองคุณพ่อคุณแม่เป็นคนบุรีรัมย์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเกิดที่นั่น
อ๋อ
เลยนะครับ
ครับ
พี่น้องทั้งหมดเอ่อเจ็ดคนครับ
อืม
เอ่อผู้ชายสามแล้วก็หญิงอีกสี่คน
ครับพี่สมพงศ์เป็นคนที่เท่าไหร่
ผมเป็นคนที่สามครับ
คนที่สามเนาะ
ครับ
พี่น้องก็ยังอยู่ครบ
เอ่อพี่ เสียชีวิตไปแล้วสองคนครับ
อ๋อคุณพ่อคุณแม่ยังยังอยู่ไหม
ทุกพ่อแม่ยังอยู่ครับ
ยังอยู่เนาะ
ครับ
อ่าเริ่มแล้วเริ่มมาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลสุรินทร์นี่ตั้งแต่ตอนไหนครับพี่สมพงษ์
คือจริงๆแล้วผมมาทำงานเป็นพนักงานผู้ช่วยก่อนตั้งแต่
อืม
วันที่สิบแปดสิงหาสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ
ครับ
มาอยู่ก็ประมาณสี่ปีแล้วก็ไปเรียนถึงได้มาปฏิบัติงานที่ห้องที่คลังเลือดเราเนาะก็
อืม อืม
ถ้ารวมๆแล้ววันที่สิบแปดสิงหานี้ก็จะเป็นครบสี่สิบเอ็ดปีที่มาอยู่ที่สุรินทร์ครับ
ครับในระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมามีความประทับใจอะไรในเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานของเราบ้างครับพี่สมพงษ์
คือในการอยู่ที่นี่ครับมันก็เหมือนอยู่แบบ ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ครับ
มีทั้งความเป็นพี่เป็นน้องมีมีทุกสถานะที่เราอยู่ด้วยกันนะ
อืมใช่
มี สุขมีทุกข์ร่วมกัน เรามีอะไร จะลำบากเราก็ไปด้วยกันเราช่วยกันครับตอนแรกเรามาก็เป็นน้องเขาเนาะ
ครับ อืม
จนมาเป็นพี่แล้วก็มาจนจนถึงทุกวันนี้ <laughs> จน
<laughs> ก็คือไปเรื่อยๆเป็นลำดับเป็นลำดับอืม
ใช่ครับตามลำดับ
อืม
เพราะฉะนั้นในทุกสถานะก็เหมือนว่าเราได้ได้ได้เป็นทุกอย่างณที่นี่
อืม
แล้วทีนี้ก็ ทุกคน
อืม
ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาไม่ว่าใครจะตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากอะไรเราก็ช่วยกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็น เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเราช่วยกันทุกอย่าง
ครับ
ครับ ก็ก็อบอุ่นดีอบอุ่นดีครับ
เหมือนครอบครัวอืมเหมือนเหมือนคนในครอบครัวเหมือนอะไร
ครับใช่
แบบนี้เนี่ยนะ
ตั้งแต่เริ่มเดิมทีที่เราเห็น ไม่เคยเป็นอย่างเช่นทุกวันนี้ มีเพียงห้องเล็กๆคนน้อยๆอย่างที่มี มาวันนี้เปลี่ยนไปเหมือนพริบตา คนคนหนึ่งยอมทำไม่ท้อถอย ไม่ยอมเหนื่อยแม้แต่น้อยแม้อ่อนล้า คนคนนี้ยอมแม้ที่สละเวลา เพื่อความก้าวหน้าขององค์กรอย่างมั่นคง จนวันนี้องค์กรมีหน้าตา ใครๆต่างได้รู้ว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์ มีทุกสิ่งทุกอย่างตามเจตจำนง และเสริมส่งให้เจริญยิ่งขึ้นไป สามสิบสี่ ปี สอง เดือน สิบสี่ วันนะคะ ที่ได้ร่วมงานกับพี่สมพงษ์นะคะ ขอเรียกว่าเป็นพี่ เพราะที่ผ่านมาพี่ไม่ได้เป็นแค่ผู้ร่วมงานนะคะ พี่เป็นพี่ชายที่ดี เป็นเสมือนญาติคนหนึ่งที่พวกเราผู้ร่วมงานทุกคนให้ความเคารพนับถือ แล้วก็เป็นผู้ชายที่มีความขยันอดทน แล้วก็เสียสละ ไม่เคยย่อท้อ หนักเอาเบาสู้ เป็นคนที่ไม่เคยบ่นเรื่องงานเลย เป็นที่ปรึกษา แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นครูสอนงานพวกเราทุกคนจบจนทุกวันนี้นะคะ
ปัจจุบันมีลูกกี่คนครับพี่สมพงษ์ตอนนี้
ผมมีสามคนครับแต่งงานก็มีลูกสามคน
อยู่อยู่ที่ที่นี่ด้วยกันหรือเปล่า
ครับ อยู่ที่อยู่ที่สุรินทร์เนี่ยครับทั้งทั้งสามคนเลย
อ๋อ ครับ
เอ่อทำงานมีครอบครัวหนึ่งคนแล้วอีก
อืม
อีกคนก็ ไปรับราชการทหารเป็นทหารติดทหารเกณฑ์เนาะ
อืม
แล้วอีกคนกำลังศึกษาอยู่ปีสุดท้ายครับใกล้จะจบแล้ว
อืม หลังจากเกษียณพี่สมพงษ์ได้วางแผนการใช้ชีวิตในลำดับต่อไปว่ายังไงบ้างครับ
ที่คิดไว้ตอนแรกเลยคือคิดว่า จะอยู่คืออันดับแรกก็ต้องดูแลพ่อแม่ก่อนเพราะว่าพ่อแม่
อืม
อายุมากแล้ว
ใช่ท่านก็ยังยัง
พ่อก็เก้าสิบแม่ก็แปดสิบหกแล้วครับเพราะฉะนั้นคิดว่าอาจจะใช้เวลาไปอยู่กับพ่อแม่สองอาทิตย์แล้วอยู่ที่นี่สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับอื
ครับก็ไปมาไปมาอย่างเงี้ยครับไปมาไปมาส่วนงานอย่างอื่นไม่ได้คิดอะไรยังไม่คิดจะทำครับ
ม อืม อืมครับ
แต่คิด
ในในสุดท้ายนี้นะครับพี่สมพงษ์ในโอกาสพี่สมพงษ์อยากที่จะฝากอะไรถึงน้องๆถึงเพื่อนร่วมงาน กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์ของเรา
ก็สำหรับผมก็ สิ่งสำคัญคือเราคิดว่าเมื่อเรามาทำงาน ในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนาะ
ครับ
เราก็ต้องตั้งใจทำงานนะครับต้องตั้งตั้งใจทำงาน
อืมใช่ ใช่
ให้เกิดประโยชน์ต่อ ผู้ที่มารับบริการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ อืม
และเพื่อผลประโยชน์ของโรงพยาบาลเราด้วยเนาะเพื่อความเจริญก้าวหน้า
ครับถูกต้อง
และสิ่งสำคัญคือความสามัคคีความร่วมมือซึ่งกันและกัน
อืม
ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
และการอยู่ร่วมกันอย่างอย่าง อย่างพี่อย่างน้อง
อืม
อย่างให้มีความสุขครับ
ครับ
แล้วก็ในวาระเกษียณอายุราชการนะคะ พวกเราขอให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขได้พักผ่อนแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่พี่ชอบมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ที่สำคัญอยากให้พี่แวะมาเยี่ยมเยียนพวกเราด้วยนะคะ
เชื่อว่า พวกเราชาวแลบทุกคนนะครับทั้ง งานคลังเลือดเองแล้วก็งานด้านอื่นๆเองก็คงจะรู้สึกผูกพันแล้วก็รักใคร่พี่สมพงษ์เพราะว่าท่านก็เหมือนเป็นเป็นพี่ใหญ่นะครับในครอบครัวครอบครัวแลบอันใหญ่ของของเรานะครับ ก็ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมพงษ์มากๆนะครับที่
ครับขอบคุณครับ
ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้สึกให้กับพวกเราทุกคนนะครับ
ครับ สิ่งสำคัญคือเราคิดว่าเมื่อเรามาทำงาน ในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนาะ
ครับ
เราก็ต้องตั้งใจทำงานนะครับต้องตั้งตั้งใจทำงาน
อืมใช่ ใช่
ให้เกิดประโยชน์ต่อ ผู้ที่มารับบริการให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
ครับ อืม
และสิ่งสำคัญคือความสามัคคีความร่วมมือซึ่งกันและกัน
อืม
ความช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะเป็นสิ่งสำคัญให้มีความสุขครับ
ครับ